เมื่อวันหนึ่งมีหมาป่าที่แบบหิวมาก
อ่าหมาป่ามาแล้ว
ร้องเลยหมาป่ามา
น้องร้องไห้แสดงว่าเรื่องนี้น้อง
ไม่สนุก
<laughs>
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องคิดดีทีวีกันนั่นเอ
อ่านี่ใครเนี่ย
ง น้องเจเค
โอ้น้องเจเคนี่ตอนนี้น้องเจเคดูหน้าพี่ดีเจ น้องเจเค ดูหน้า ยิ้มให้พี่ดีเจด้วยโอ้น่ารักมากเลยอ่ะดูน้องเจเคน้องเจเคคงคิดในใจเอ้นี่ผู้ชายคนนี้เขาคือใครเนี่ยเคต้องบอกน้องไปว่า
พี่คือพี่ดีเจ
อ่า
พี่ของน้องไง
อืม
รู้จักไหม รู้จักไหม
<laughs> อ๋อพี่ดีเจนี่เอง <laughs> ถ้าน้องพูดได้น้องก็พูดอย่างนี้โอ้ดูน้องเขาจะชอบพี่ดีเจมากเลยนะปกติเวลานอนคนเดียวอย่างเงี้ยร้องไห้แล้ว อ่ะพี่ดีเจครับจะมาทำอะไรครับวันนี้
เล่านิทานให้น้องฟัง
โอ้โหสุดยอดมาก
เล่าเรื่องอะไร
เราเล่าเรื่องอะไร
ลูกหมูสามตัวครับ
โอเค ลูกหมูสามตัวเดี๋ยวน้องเจเคอยากฟังลูกหมูสามตัวไหมนี่น้องเจเคมองพี่ดีเจแสดงว่าน้องเจเคอยากฟังแล้วเอาเล่าเลย
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แม่หมูบอกกับลูกหมูสามตัวว่า นี่ลูกๆ ลูกๆจะต้องออกไปสร้างบ้านเป็นของตัวเองได้เลยนะ เพราะลูกๆโตแล้วนะ แล้วจากนั้นแม่หมูนั้นก็ให้เงินนั้น
โอ้
ไปซื้อวัตถุดิบในการสร้างบ้าน
โหน้องเจเค <laughs> น้องบอกว่าเล่าต่อหนูยังฟังอยู่
แล้วก็ลูกหมูทั้งสามตัวนั้นก็ได้ออกจากบ้านไป แล้วจากนั้นลูกหมูตัวที่หนึ่งที่เป็นตัวพี่ใหญ่นั้น ก็ไปได้ซื้อฟางมา แล้วเขาก็ได้สร้างบ้านแบบ
<laughs>
โอ้โห น้องร้องเลย
น้องร้องไห้แสดงว่าเรื่องนี้น้อง
ไม่สนุก
<laughs> น้องไม่ชอบ
ไม่ชอบหรือน้องหิวนมกัน
เออน้องไม่ชอบน้องอ่ะลองลองเล่าเรื่องอื่นก่อนเจอย่าลูบหัวน้อง
โอ้ขอโทษขอโทษ
เออ เออ
เออ เอาเรื่องอะไรดีอะพ่อกร
ลองลองเล่าดูลองเล่าดูเร็ว
เออ
โอ้ เอน้องร้องไห้อ่าน้องติดมือนั่นเองนะครับ
อ่าอ่านอนนอนบนตักพี่นอนบนตักพี่นอนบนตักพี่
นอนนอน
เออ อ่านอนบนตักพี่เป็นไงบ้าง
นอน
<laughs>
ไม่ชอบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่นี่ต้องนี่มือโปร
มือโปรโมชั่น
เออเออเออ เออเออเออ
พ่อมือโปรโมชั่น
เออเออเออ
มือโปร
อ่ะเจเล่าต่อเล่าต่อเล่าต่อ
โอ้ไม่เป็นไร
แล้วจากนั้นลูกหมูตัวที่หนึ่งก็ได้สร้างบ้านตุ๊บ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 เสร็จ
อ่ะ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 ฟังฟังลูกหมูก่อน
ว แล้วจากนั้น ลูกหมูตัวที่สองได้ไปซื้อไม้มา
อ่ะซื้อไม้แล้ว
แล้วจากนั้น ใช้เวลาไม่นานก็ทำเสร็จตุ๊บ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 เสร็จแล้ว
อ่า
แล้วจากนั้นลูกหมูตัวที่สามตัดสินใจจะซื้ออิฐกับปูน เขาก็เขาก็เลยไปที่ร้านแล้วก็ซื้ออิฐกับปูนมา ซึ่ง การทำงานของลูกหมูตัวที่สามนั้น
ไม่ไหวแล้ว น้องไม่ไหวแล้ว
เป็นไปได้ช้ามากเพราะว่ามันต้องไม่ให้ผิดแม้แต่นิดเดียว
อืม
หลายอาทิตย์ต่อมา
อ่าอ่าอ่าเออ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 
หลายอาทิตย์ต่อมา
เออเออเออเดี๋ยวพ่อประคองอ่ะเอานั่งเออ
หลายอาทิตย์ต่อมาบ้านของลูกหมูตัวที่สามก็เสร็จแล้ว แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงแค่นั้นเมื่อวันหนึ่งมีหมาป่าที่แบบหิวมาก
อ่าหมาป่ามาแล้ว
ร้องเลยหมาป่ามา
เปล่าไม่ได้ลองที่หมาป่ามา น้องหิวนมแล้วคุณพ่อไม่มีนมให้กินนะสิไม่ต้องอ้าปากอย่างนี้เลยน้องหิวนมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยน้องคงจะฟังนิทานต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องหิวนมแล้วเดี๋ยวเล่าให้น้องฟังวันอื่นอีกเนาะ
ใช่ ได้
โอเคอ่ะบอกน้องก่อน
น้องชอบเรื่องนี้ไหม
ชอบแหละยิ้มอยู่นั่นน่ะ
ชอบ
ชอบอยู่แต่ว่าหิวใช่ไหม
ใช่ อ่าน้องจะกินมือแล้ว ไม่ไม่ไม่ส่งให้แม่มาดีกว่าครับอ่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอ่าวันนี้นายน้องเจเคกินนมก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย หิวแล้วหิวแล้วจะกินมือแล้วบ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ